มาโฮมตุ่มหีดข้องสืบก่อนอย่าให้เวียงวัดห่าง หายหล่อนเราพระถ้ำสะแล้ว สวัสดีครับ FC ผู้ที่ให้เกียรติติดตามช่องเฮาครับได้ยินเสียงเพลงม่วนๆมาแล้วแม่ละครับ ช่องบ่าวนาตาลสายจวดสายเลาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พามาเบิง วิธี การหาอยู่หากินหว่านแหของชาวประมงคือเก่าละครับ ตามธรรมชาติครับบ่ได้แต่งเติมครับผมจังไดก็จังสั่น วานได้ก็วานวานบ่ได้ก็คือบ่ได้ครับพี่น้อง มาคือเก่าคือหลังครับมื้อนี้ หลังฝนตกครับพี่น้องครับ มื้อนี้เสี้ยนแหก็ สึกสิหลายเติบครับพี่น้องครับเนี่ยมันก็ประมาณ10กว่าคนอยู่ครับ มา ไปเลยครับพี่น้องครับ ที่ได้ช็อตเด็ดอยู่บ่ แดนจากปาง
แล่นจากฟางเลย ขึ้นแต่เช้า
ว่า เขียนตุกันมา ตาซ่านกันมา แคมโค้งกันมา <laughs> ว่าได้มานมันบ่ เออดีดี มันกระช่าง แล้วเขาสิเศร้าเมื่อยกันมาหอดใหม่ๆ <laughs> นี่ครับอุ่นหน้าฟ้าขังคือเอาครับ ทีมประมงพื้นบ้านเฮาเพียบคือเก่า สมภพ เรียนนี้นำ
จับแล้วก็ยังอยากเลียนหนีอยู่ โหดไฟได้ป่า พอดีท่วมพื้นท้องเพิ่นนี้เพิ่นเลียนดี
เออ พากันเริ่มมีแต้มแน่ละบาดนี่ ยาวนี่ เราบ่ค่อยผาดไปเลย
แต่ว่าเฮียใจประมาณ
คือเสือชมพู่เนี่ยเราบ่ค่อยผาดไปเลย
เราแล้วว่า
มาตากินยังเออ
เราแล้วว่าใจแฮะแฮะประมาณ ใจกับเนี่ย หลายคือกันได้เนาะใจ มีแต่อีแกงแม่นแหละลือ
เขาได้พดสุดรอบบางหันแล้วก็ได้ตัวใหญ่ เสือชมพู่มานอีกแล้ว
มาน
หันกูมูเบิดมือ อ๋อ ยังบ่พากันลดละความพยายามครับพี่น้องครับ ดึกเป็นดึกคือเก่า บรรยากาศคือฝนที่ตกครับ แค่นี้อยู่ครับ แสน้ำก็ขึ้นมาเล็กน้อย
ยังอีก
ไปช่วยนะเต็มเลยตาอยู่
ตาใส่หนังจะออกคุณ จ้า ตาบดินใส่บ่
ยังลุยกันขนาดเลย
มันจะบดิน
ยังไม่ละความพยายาม
โอ้ดินใส่ผงใส่ เราเคยถือมาแล้วดินใส่ผงใส่ มีโซเต
ขี่รถเป่า พี่ โอ้ยสะอาดสะอาดเลย
นี่ว่าตู
โอ้มีพ่อโต
ไอ้พวกถือข้องปลาได้หนิเนาะ
ครับ
ถือข้องปลาได้ขันถือมาแล้ว
เอายังเข่าแถวบ่ถอยครับพี่น้องครับ ยังเข่าแถววานบ่ถอยสู้ เมื่อยเราบ่ลูกพี่
โอ้ยหมูซื้อถือแล้วเข้า มันยังบานนั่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 นว่าหาเรานี่มา
เฮ้ย
เนี่ย
มาอีกชุดนึงแล้วครับคุณ
พูดเดินเที่ยงกระดานกันมา3 ที
มาอีกแล้วมาเพิ่มอีกแล้วครับทีมประมงเฮา
มาแล้ว
เริ่มหน้าตาขึ้นแล้วครับ เอา รุ่น
ถึงมา ถอยมาคนเป็นปูม
เป็นปุ่มหน่อยสิ
ถึงมาแล้วครับพี่น้องถึงมาแล้ว
นี่เห็นอยู่ขาวๆนี่เป็นกลุ่มอยู่นี่
เอ๊ะพญานั่นบ่ถึงนี่บ่มี
ปลายอนหรือเปล่านี่
ปยอน
โอ้ เฮ้ยบักฉลามหน่อยน้ำนี่ นี่
เห็นว่าล่ะ
นานพึ่งบ่นี่บางนี่แหละไม่กินหมูนี่ โอ้โถ พญานันเริ่มมาแล้ว
โอ้มันเหี่ยวใส่หักโอ้ยปักนี้มันเลยแม่
เอาเชิญชมพบสู่เขา
คือกวนจงจอเลย นาย
บวมเลย
ได้ยืนบวมจนเจาะเลย ไม้ปีบ่ปรากฏนี่
ไม้ปีไว้ตัวปรากฏ แต่ปรากฏอยู่ไม้
เขียนนั่นเห็ดแล้วดอกนี่ เอา เทียดเก่าสมภพนี่บ่ค่อยแพ้ไผเลยเอ็มมื้อนี้
บ่เคยแพ้เขาได้เพิ่น แพ้ได้อ้วนอยู่เฮือนนะ
คิวไปเลย
เอาอีกเลยขี่รถเปล่าอีกแล้วเหรอ
นะจ๊ะ
โอ้ยหักเงียง ว่างก่อนช่องไงก่อนสมภพเอ้ย
โอ้ยก็หาสองสี่ห้าตัวหนึ่งเนาะ
มางามทีเดี
ติดแล้วยังลงมาว่าสาหร่าย
ดู
หากินของคนโง่
เสียนห้องเริ่มมาหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วครับ ลวงนาตาล
คือกันนี่ ยันบ่ขีดบ่
ปยอนปยอน
บ่ขีดแล้วกันนะ
โอ้ ทีมประมงเฮา เต้นนี่คนเต็มอาญาเลยเต้นนี่ เทียนประมงน้ำจืด โอ้ย ตอนนั้นฝั่งนั้นทีมลาวแลนด์นี่ทีมไทยแลนด์ ทีมไทยแลนด์เฮา ทีมลาวแลนด์ ฝั่งนั้น บุกคือกัน เอ้า ผู้เสือชมพู่มีลูกนี่แหละ แชมป์มือนี่ สาวเป็นสาวครับพี่น้องครับ เอาสาวสาวสาว ชับชับชับ
แล้วกันยังมาเอาผมบ่ได้ผมบ่ ว้าแล้วแล้วบ่ได้ผมมันเข้าไง เออ ผมแล้ว ครับ ไป
สามเส้นรอบ ปลาโขงก็สู้ขนาดเลย เอาที่รุ่นแชมป์เก่า ได้หนึ่งราย ปลาเมียง อยู่ข้างนอก
อยู่ในหัน
ได้หนึ่งราย รอบนี้แล้วได้หนึ่งราย เอา <laughs> ลืมปลาชาญ <laughs> ลืมปลาชาญครับกัน เป็นเบาๆอีกแล้ว
ต้องคิดปลาเลยโอ้ยเฮา
ยังมาทันได้ถือจังหวะมานอยู่
ขาดโอ้
งานรถเป่า
มัน
<laughs>
กินไม่ทันนะเนาะ
ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เพล่านี่ เป็นใบจักน้อยครับนี่ เจียนเฮียก็จะเติมจำนวนขึ้น สาวเป็นสาวครับพี่น้องครับ เชียนคำ นี่คือส่วนหนึ่งใน EP นี้ครับผม เบิ่งแล้วมักแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องหน่อยๆเด้อยังบ่ทันโตครับพี่น้องครับ